สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 10 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ หนุ่มใบ้ที่เป็น LGBT นะครับ กับชายหนุ่ม ที่คิดว่าเป็นรักแท้แต่ลงเอยด้วยการหลอกลวงแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะครับ วันนี้ตัวละครหลักชื่อคุณเตี้ยนะครับ คุณเตี้ยเป็น LGBT แล้วก็ ประกอบเป็นใบ้ด้วยนะครับ ประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่อยู่ที่คำชะโนด แล้วก็จากคำบอกเล่าของคุณเตี้ยนะครับ ก็ได้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณก๊อปปี้นะครับ ซึ่งคุณก๊อปปี้เนี่ย ทักติดต่อมาทาง Facebook แล้วก็คุยกัน นู่นนี่นะครับ จนได้นัดเจอกัน มีการแบบ ให้เงินค่าขนม แล้วก็คบหากันมาเรื่อยๆนะครับ มีการไปกินข้าวกัน มีกอดมีหอมกัน แล้วก็มันก็มีการยืมเงินกันหลักพันอะไรเงี้ย แล้วก็ จนที่มันมาเป็นประเด็นเรื่องใหญ่ๆ ก็คือทางฝ่ายชายคุณก๊อปปี้นะครับ ยืมทองของทาง คุณเตี้ยไปใส่ บอกว่าอยากเอาไปถ่ายรูปกับไปอวดคนอื่นเขานะครับ ประมาณนั้น แล้วพอวันเวลาผ่านไปคุณเตี้ยก็แบบเหมือนจะ อยากได้ทองคืนก็ไปทวงทางนั้นก็คืนมาให้นะครับ บอกว่า คืนให้แบบให้2เส้นเลย และแต่ขอแลกกับเลททองได้ไหม ก็คือ คุณเตี้ยแกมีเลททองอยู่ ก็เลยแบบโอเคงั้นเอาทอง ของตัวเองกับของทางคุณ ก๊อปปี้มา2เส้น แล้วก็ให้เลทสลับไปนะครับ เหมือนก็เอาไปก็เหมือนให้ยืมไปถ่ายรูปต่อประมาณนั้นนะครับ แต่อยู่มาวันดีคืนดีคุณเตี้ยแกเอาทองเนี่ยไปตรวจกับทางร้านทองนะครับ ปรากฏว่าเป็นทองปลอม ก็เลยเป็นที่มาของการเป็นเรื่อง แกก็เลยเหมือนกับไปเอาเรื่องทาง คุณก๊อปปี้ มันก็เลยเป็นที่มาของการทำร้ายร่างกาย แกบอกว่าโดนต่อยเข้าไปนี้นะครับ แล้วก็มีถีบ มี เหยียบอกกันอะไร มีเสื้อขาด แกก็เอาตัวเสื้อที่ขาดมาในรายการด้วยนะครับ อันนี้คือ เรื่องเล่าของทางฝั่งคุณเตี้ยก็บอกว่าอยากจะเอาเรื่องคืออยากได้ทองคืน แล้วก็อยากได้เงินที่ยืมไปคืนนะครับ ประมาณนั้นนี่คือเรื่องฝั่งคุณเตี้ยนะ แล้วก็พี่หนุ่มก็ตามสไตล์ก็คือจะให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งมาอธิบายเรื่องในมุมตัวเองนะครับ พอเรื่องเล่าของทางฝั่งคุณก๊อปปี้มันจะเป็นอีกเรื่องเลยนะ <laughs> เหมือนแนวคาร่าคุณบีโทรหาคาร่านะครับ ใครไม่รู้จักไปย้อนดูได้นะครับ ก็คือคุณก๊อปปี้บอกว่าที่รู้จักคุณเตี้ยนะครับ เหมือนกับขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วทางคุณเตี้ยขับตาม ขับคู่คงเห็นหน้ากันประมาณนั้นแล้วครับ แล้วก็เลยขอ โซเชียลของทางคุณก๊อปปี้ คุณก๊อปปี้ก็ให้ไปไม่คิดอะไร แล้วก็เหมือนกับอีกฝ่ายนึงก็ทักมาคุย ชวนคุยชวนกินข้าวนู่นนี่นะครับ แล้วบอกเงินที่ได้ไปอ่ะก็เป็นแค่หลักร้อยร้อยสองร้อยที่กินข้าวเท่านั้น ไม่เคยยืมที่เป็นหลักพัน อันนี้ที่ไม่ตรงกันแล้วนะครับต่อมาเรื่องทอง เรื่องทองทางคุณก๊อปปี้ก็จะบอกว่า ถ้าหลายๆคำถามที่จี้ไปเรื่องทองเนี่ยทางคุณก๊อปปี้จะบอกว่า ขอไม่พูดถึง ซึ่งก็เลยทำให้เราว่าก็เลยซึ่งทำให้ ทั้งรายการและชาวบ้านอย่างเรา ไม่ได้คำตอบนะครับว่าเหมือนไม่อยากพูดถึงเรื่องทองไม่ว่าจะเป็นทองปลอมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลทอันนั้นก็คือจะไม่พูดถึงนะครับก็คือเหมือนตอบคำถามได้เฉพาะบางคำถามแล้วก็ยืนยันว่า ไม่ได้มีการกอดการหอมอะไรทั้งสิ้นเงินก็คือยืมที่บอกไปนะครับแค่แบบหลักร้อยสองร้อยแล้วก็ส่วน เรื่องทำร้ายร่างกายบอกว่าวันนั้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันแล้วเหมือนกับทางคุณเตี้ย เหมือนมีอาวุธสักอย่างนะครับประมาณนั้นแล้วมาเหมือนมาแทงที่หลังแกก็เลยต้องแบบ ใช้คำว่าปกป้องตัวเองอันนี้คือเรื่องเล่าทางฝั่งคุณก๊อปปี้นะครับก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ข้อมูลมันไม่ตรงกันเนาะแล้วก็บอกว่าทางคุณก๊อปปี้บอกว่าขอไปให้การกับทางตำรวจ ก็เลยจะจบประมาณนี้นะครับเนื้อหาของฝั่งคุณก๊อปปี้ก็จะไม่เยอะมากก็เราก็ได้ความรู้จากทนายแก้ว2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ เวลาเราให้เงินใครอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเราให้โดยเสน่หา ผู้รับจะเป็นสิทธิ์ จะมีสิทธิ์ในเงินนั้นแล้วคนให้จะให้คืนไม่ได้ถึงทั้งรายการมันจะมีการถามเสมอว่าอันนี้ให้โดยเสน่หาหรือว่ายืมนะครับประมาณนั้นกับอีกอันหนึ่งคือเรื่องที่จะสามารถเป็นคดีได้คือเรื่องฉ้อโกงก็คือถ้ามันเป็นตามที่คุณเตี้ยพูดถึงก็คือเรื่องทองนะครับว่าถ้าทองที่ให้ไปแล้วเอามาคืนกลายเป็นของปลอมเนี่ยอันนี้มันจะโดนเรื่องของฉ้อโกงซึ่งก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาล อีกทีนะครับประมาณนั้นก็เรื่องของวันนี้ก็ประมาณนี้ครับวันนี้สั้นๆก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ